สวัสดีครับแฟนๆทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับทีเด็ดเฮียหมาล้มโต๊ะเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมทีเด็ดวันนี้ยังไงขอฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้เฮียหมาก็จะมาให้แนวทางทั้งหมด 5 คู่ด้วยกันเป็นศึกฟุตบอลประจำวันที่ 23 มีนาคม เริ่มต้นที่คู่แรกนะครับเป็นศึกกระชับมิตรทีมชาติเตะเวลาเที่ยงคืน ไอร์แลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเบลเยียม คู่ที่ 2 เตะเวลาเที่ยงคืน สโลวาเกียเปิดบ้านรับการมาเยือนของออสเตรีย คู่ที่ 3 เตะเวลาตี 2อังกฤษเปิดบ้านรับการมาเยือนของบราซิล คู่ที่ 4 เตะเวลาตี 2เดนมาร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนของสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเตะเวลาตี 3ฝรั่งเศสเปิดบ้านรับการมาเยือนของเยอรมนี สำหรับแฟนๆที่สนใจรับทีเด็ดจากเฮียหมา add ไลน์มาที่ @1688FC ตามหน้าจอที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ รับรองเด็ดแน่นอน เปิดมาคู่แรกนะครับเป็นศึกกระชับมิตรทีมชาติเตะเวลาเที่ยงคืน ไอร์แลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเบลเยียม ทั้ง2ทีมนะครับเคยเจอกันมา 2 ครั้ง เป็นเบลเยียมนะครับคว้าชัยได้ 1 เกมแล้วก็เสมอกันไป 1 เกม 2 นัดหลังสุดทำกำไรไปทีมละ 1 เกม 5 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านไอร์แลนด์ ชนะ 1 แพ้ 3 เสมอ 1 นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับนิวซีแลนด์มาด้วยสกอร์1-1 5 เกมหลังสุดทำกำไรไป 2 เกม ส่วนทีมเยือนเบลเยียมนะครับ 5 เกมหลังสุดฟอร์มร้อนแรงมาก พวกเขาชนะไป 4 เสมอ 1 นัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มอาเซอร์ไบจานมาด้วยสกอร์5-0 ในศึกยูโรรอบคัดเลือก 5 เกมหลังสุดทำกำไรไป 4 เกม 10 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านไอร์แลนด์ ยิงได้ 13 ประตูเสียไป 13 ประตู เฉลี่ยได้ประตู 1.3 ประตูต่อเกม ส่วนทีมเยือนเบลเยียม 10 เกมหลังสุดยิงไป 26 ประตูเสียไป 6 ประตู เฉลี่ยได้ประตู 2.6 ประตูต่อเกม เดี๋ยวเรามาดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ เริ่มต้นที่เจ้าบ้านไอร์แลนด์เมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่เสมอควบครึ่งลูก 5 เกมหลังสุดพวกเขาเสมอทั้ง 5 นัดทำกำไรได้ทุกนัด ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ทำสกอร์สูงไป 3 เกม ส่วนทีมเยือนเบลเยียมเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่เสมอควบครึ่งลูก 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ทำกำไรได้เพียงแค่ 2 เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 ทำสกอร์สูงไป 3 เกมเหมือนกัน วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนเบลเยียมเป็นต่ออยู่ที่เสมอควบครึ่งลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง เจ้าบ้านไอร์แลนด์นะครับ 5 เกมหลังสุดคว้าชัยได้เพียงแค่ 1 เกม ก็คือนัดที่บุกไปถล่มยิบรอสตาร์มาด้วยสกอร์ 4-0 ส่วนทีมเยือนเบลเยียมนะครับไม่แพ้ใครมาแล้ว 5 เกมติดต่อกันนัดล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มอาเซอร์ไบจานมาด้วยสกอร์ 5-0 ฟอร์มช่วงหลังนะครับเบลเยียมดูดีกว่า แล้ววันนี้นะครับ1ลูกไม่น่ามีปัญหา คู่นี้เฮียหมาขอมองไปที่ทีมเยือนเบลเยียม คู่ที่2นะครับเป็นศึกกระชับมิตรทีมชาติเตะเวลาเที่ยงคืน สโลวาเกียเปิดบ้านรับการมาเยือนของออสเตรีย ทั้ง 2 ทีมนะครับเคยเจอกันมา 4 ครั้ง เป็นสโลวาเกียนะครับคว้าชัยไป 1 ครั้งแล้วก็เสมอกันไป 3 ครั้ง 4 เกมหลังสุดนะครับเป็นสโลวาเกียทำกำไรไปถึง 3 เกม 5 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านสโลวาเกีย ชนะ 4 แพ้ 1 นัดล่าสุดบุกไปชนะบอสเนียมาด้วยสกอร์ 2-1 ในศึกยูโรรอบคัดเลือก 5 เกมหลังสุดทำกำไรไปถึง 4 เกม ส่วนทีมเยือนออสเตรียนะครับ 5 เกมหลังสุดชนะ 4 แพ้ 1 นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเยอรมนีมาด้วยสกอร์ 2-0 5 เกมหลังสุดทำกำไรไป 3 เกม 10 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านสโลวาเกีย ยิงได้ 17 ประตูเสียไป 8 ประตู เฉลี่ยได้ประตู 1.7 ประตูต่อเกม ส่วนทีมเยือนออสเตรีย 10 เกมหลังสุดยิงไป 20 ประตูเสียไป 8 ประตู เฉลี่ยได้ประตู 2 ประตูต่อเกม ส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับ เริ่มต้นที่เจ้าบ้านสโลวาเกียเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่เสมอไหนเสมอกัน 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ทำกำไรไป 2 เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ทำสกอร์ต่ำไป 4 เกม ส่วนทีมเยือนออสเตรียเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่เสมอไหนเสมอกัน 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 4 แพ้ 1 ทำกำไรไปถึง 4 เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะไป 2 แพ้ 3 ทำสกอร์สูง 3 เกม ส่วนวันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านสโลวาเกียเป็นต่ออยู่ที่เสมอควบครึ่งลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง เจ้าบ้านสโลวาเกียนะครับชนะมา 3 เกมติดต่อกันนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะบอสเนียมาด้วยสกอร์ 2-1 ส่วนทีมเยือนออสเตรียนะครับช่วงหลังก็ฟอร์มไม่ธรรมดา 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะไปถึง 4 เกม แล้วก็นัดล่าสุดนะครับเพิ่งได้ความมั่นใจเปิดบ้านเอาชนะเยอรมนีมาด้วยสกอร์ 2-0 ถึงแม้ Head to Head ช่วงหลังนะครับสโลวาเกียจะดูเหนือกว่านิดๆ แต่ช่วงหลังนะครับฟอร์มของออสเตรียถือว่ามาแรงซะเหลือเกิน แล้ววันนี้นะครับเสมอก็ไม่เสียหาย คู่นี้เฮียหมาขอเลือกไปที่ทีมเยือนออสเตรีย คู่ที่ 3 นะครับเป็นศึกกระชับมิตรทีมชาติเตะเวลาตี 2อังกฤษเปิดบ้านรับการมาเยือนของบราซิล 5 เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับชนะกันไปทีมละ 1 เกมแล้วก็เสมอกันไปถึง 3 เกม 5 เกมหลังสุดเป็นอังกฤษนะครับทำกำไรไปถึง 3 เกม 5 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านอังกฤษ ชนะ 4 เสมอ 1 นัดล่าสุดบุกไปเสมอกับมาซิโดเนียเหนือมาด้วยสกอร์ 1-1 5 เกมหลังสุดทำกำไรไป 2 เกม ส่วนทีมเยือนบราซิลนะครับช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดี 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะได้เพียงแค่ 1 เกมเสมอ 1 แพ้ไปถึง 3 นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้อาร์เจนตินามาด้วยสกอร์ 1-0 5 เกมหลังสุดทำกำไรไม่ได้ 10 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านอังกฤษ ยิงได้ 26 ประตูเสียไปเพียงแค่ 5 ประตู เฉลี่ยได้ประตู 2.6 ประตูต่อเกม ส่วนทีมเยือนบราซิล 10 เกมหลังสุดยิงไป 15 ประตูเสียไป 14 ประตู เฉลี่ยได้ประตู 1.5 ประตูต่อเกม ส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับเริ่มต้นที่เจ้าบ้านอังกฤษเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่เสมอควบครึ่งลูก 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ทำกำไรได้เพียงแค่ 1 เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่ง 5 เกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ทำสกอร์สูงไป 3 เกม ส่วนทีมเยือนบราซิลเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่เสมอควบครึ่งลูก 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ทำกำไรไปถึง 4 เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่ง 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 ทำสกอร์สูงไป 3 เกมเหมือนกัน วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านอังกฤษเป็นต่ออยู่ที่เสมอควบครึ่งลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่ 2 ลูกครึ่ง เจ้าบ้านอังกฤษนะครับยังคงฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง 10 เกมหลังสุดพวกเขาชนะไปถึง 8 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครนัดล่าสุดนะครับบุกไปเสมอกับมาซิโดเนียเหนือมาด้วยสกอร์1-1 ส่วนทีมเยือนบราซิลนะครับช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดี พวกเขาแพ้มา 3 เกมติดต่อกันนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้อาร์เจนตินามาด้วยสกอร์1-0 ในศึกคัดเลือกฟุตบอลโลก ช่วงหลังนะครับต้องยอมรับว่าอังกฤษฟอร์มดีจริงๆ และตัวผู้เล่นนะครับวันนี้ตัวผู้เล่นหลักก็พร้อมลงหน้าตาข่าย ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เคนจูดเบลลิงแฮมหรือจะเป็นฟิลโฟเดน วันนี้นะครับ1ประตูไม่น่าพลาดขอมองไปที่เจ้าบ้านอังกฤษ คู่ที่ 4 นะครับเป็นศึกกระชับมิตรทีมชาติเตะเวลาตี 2เดนมาร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนของสวิตเซอร์แลนด์ ทั้ง2ทีมนะครับเคยเจอกันมา 2 ครั้ง เป็นเดนมาร์กนะครับที่ชนะไป 1 แล้วก็เสมอกันไป 1 เกม 2 เกมหลังสุดนะครับเป็นเดนมาร์กที่ทำกำไรได้ทุกนัด 5 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านเดนมาร์กชนะ 4 แพ้ 1นัดล่าสุดบุกไปแพ้ไอร์แลนด์เหนือมาด้วยสกอร์2-0 5 เกมหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่ 1 เกม ส่วนทีมเยือนสวิตเซอร์แลนด์ 5 เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1นัดล่าสุดบุกไปแพ้โรมาเนียมาด้วยสกอร์1-0 5 เกมหลังสุดทำกำไรไม่ได้เลย 10 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านเดนมาร์กยิงได้ 19 ประตูเสียไป 10 ประตู เฉลี่ยได้ประตู 1.9 ประตูต่อเกม ส่วนทีมเยือนสวิตเซอร์แลนด์ 10 เกมหลังสุดยิงไป 22 ประตูเสียไป 11 ประตู เฉลี่ยได้ประตู 2.2 ประตูต่อเกม เจ้าบ้านเดนมาร์กนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นแคสเปอร์ เจ้าบ้านเดนมาร์กนะครับผู้รักษาประตูจะใช้แคสเปอร์ชไมเคิลส่วนคู่กองหลังนะครับวันนี้จะเป็นโจคิมแอนเดอร์สันจับคู่กับมัตติอาร์ตคริสเทนส่วนตัวรุกนะครับพวกเขาต้องฝากความหวังไว้ที่แคสเปอร์ดอเบิร์ตส่วนทีมเยือนสวิตเซอร์แลนด์นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นเอมโวโก ส่วนคู่กองหลังนะครับวันนี้จะเป็นมานูเอลอาคันจีจับคู่กับนิโก้อวดี ส่วนตัวรุกนะครับต้องฝากความหวังไว้ที่โนอาโอคาโฟแล้วก็รูเบนวากาส ส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับเริ่มต้นที่เจ้าบ้านเดนมาร์กเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่เสมอควบครึ่งลูก 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 4 แพ้ 1 ทำกำไรไปถึง 4 เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 4 แพ้ 1 ทำสกอร์ต่ำไป 3 เกม ส่วนทีมเยือนสวิตเซอร์แลนด์เมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่เสมอควบครึ่งลูก 5 เกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ทำกำไรไป 3 เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง 5 เกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะไป 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ทำสกอร์สูงไป 4 เกม วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านเดนมาร์กเป็นต่ออยู่ที่เสมอควบครึ่งลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่ 2 ลูกควบ2ลูกครึ่ง เจ้าบ้านเดนมาร์กนะครับนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้ไอร์แลนด์เหนือมาด้วยสกอร์2-0ในศึกยูโรรอบคัดเลือก ส่วนทีมเยือนสวิตเซอร์แลนด์นะครับนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้โรมาเนียมาด้วยสกอร์1-0เหมือนกัน ช่วงหลังนะครับเดนมาร์กถือว่าฟอร์มมาแรง แต่ทีมเยือนสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็ไม่น้อยหน้า ส่วนใหญ่นะครับพวกเขาจะหนักไปทางเสมอ แล้ววันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่บังคับเดนมาร์กต้องยิงถึง 1 ประตูถึงจะกินเต็ม วันนี้เฮียหมาคิดว่าสวิตเซอร์แลนด์นะครับน่าจะบุกมายันเสมอได้ คู่นี้เฮียหมาขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมผู้มาเยือนสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นศึกกระชับมิตรทีมชาติเตะเวลาตี 3ฝรั่งเศสเปิดบ้านรับการมาเยือนของเยอรมนี 5 เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นฝรั่งเศสที่คว้าชัยไป 2 เกม ส่วนเยอรมนีนะครับคว้าชัยได้เพียงแค่1เกมแล้วก็เสมอกันไป 2 เกม 5 เกมหลังสุดเป็นฝรั่งเศสที่ทำกำไรไปถึง 3 เกม 5 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านฝรั่งเศส ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดบุกไปเสมอกับกรีซมาด้วยสกอร์2-2 5 เกมหลังสุดทำกำไรไป 3 เกม ส่วนทีมเยือนเยอรมันนะครับช่วงหลังฟอร์มถือว่าไม่ค่อยดี 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นัดล่าสุดนะครับบุกไปแพ้ออสเตรียมาด้วยสกอร์2-0 5 เกมหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่ 2 เกม 10 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านฝรั่งเศส ยิงได้ 34 ประตูเสียไป 6 ประตู เฉลี่ยได้ประตู 3.4 ประตูต่อเกมถือว่ายิงกระจุยกระจาย ต่างจากทีมเยือนเยอรมันนะครับ 10 เกมหลังสุดยิงได้เพียงแค่ 15 ประตูเสียไปถึง 22 ประตู เฉลี่ยได้ประตู 1.5 ประตูต่อเกม วันนี้เจ้าบ้านฝรั่งเศสนะครับผู้รักษาประตูจะใช้ไบรท์แซมบ้า ส่วนกองหลังนะครับวันนี้จะนำทัพมาโดยวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับลูคัสเฮอร์นันเดส ส่วนตัวรุกนะครับวันนี้ก็ยังอยู่กันครบ ไม่ว่าจะเป็นอุสมานเดเบเล่คิริยันเอ็มปาเป้หรือจะเป็นอองตวนกริสมัน ส่วนทีมเยือนเยอรมันนะครับผู้รักษาประตูจะใช้เควินแทรป ส่วนกองหลังนะครับวันนี้จะนำทัพมาโดยแมตต์ฮุมเมลแล้วก็อันโตนิโอรูดิเกอร์ ส่วนหน้าเป้านะครับต้องฝากความหวังไว้ที่นิคาสฟลูคลุก ส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับเริ่มต้นที่เจ้าบ้านฝรั่งเศสเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งลูก 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะรวดทั้ง 5 นัดทำกำไรได้ทุกนัด ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ลูก 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะรวดทั้ง 5 นัดทำสกอร์สูงไปถึง 4 เกม ส่วนทีมเยือนเยอรมนีเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งลูก 4 เกมหลังสุดพวกเขาเสมอ 3 แพ้ 1 ทำกำไรไป 3 เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ลูก 5 เกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะ 4 แพ้ 1 ทำสกอร์ต่ำไป 3 เกม วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านฝรั่งเศสเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3ลูก เจ้าบ้านฝรั่งเศสนะครับไม่แพ้ใครมาแล้ว4เกมติดต่อกันนะล่าสุดบุกไปเสมอกับกรีซมาด้วยสกอร์2-2 ต่างจากทีมเยือนเยอรมนีนะครับแพ้มา2เกมติดต่อกันนะล่าสุดบุกไปแพ้ออสเตรียมาด้วยสกอร์2-0 Head to Head ช่วงหลังที่เจอกันนะครับก็เป็นฝรั่งเศสที่ทำได้ดีกว่า และช่วงหลังนะครับฟอร์มของพวกเขาดูเหนือกว่าทีมเยือน แล้ววันนี้นะครับจะได้เปรียบเรื่องเล่นในบ้าน คู่นี้เฮียหมาขอมองไปที่ทีมเจ้าบ้านฝรั่งเศส เดี๋ยวเรามาดูแนวทางทั้ง 5 คู่วันนี้ที่เฮียหมาให้ไปกันนะครับ เริ่มต้นที่คู่แรกเป็นศึกกระชับมิตรทีมชาติเตะเวลาเที่ยงคืน ไอร์แลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเบลเยียม คู่นี้ให้มองไปที่ทีมเยือนเบลเยียม คู่ที่ 2 เตะเวลาเที่ยงคืน สโลวาเกียเปิดบ้านรับการมาเยือนของออสเตรีย คู่นี้ให้มองไปที่ทีมเยือนออสเตรีย คู่ที่ 3 เตะเวลาตี 2อังกฤษเปิดบ้านรับการมาเยือนของบราซิล คู่นี้ให้มองไปที่เจ้าบ้านอังกฤษ ส่วนคู่ที่ 4 เตะเวลาตี 2เดนมาร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนของสวิตเซอร์แลนด์ คู่นี้ให้มองไปที่ทีมเยือนสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเตะเวลาตี 3ฝรั่งเศสเปิดบ้านรับการมาเยือนของเยอรมนี คู่นี้ให้มองไปที่เจ้าบ้านฝรั่งเศส วันนี้เฮียหมาต้องขออนุญาตลาไปก่อน ยังไงขอฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ